เอาละค่ะกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของ Pickup Digest แล้วนะคะ ยังคงอยู่กับอาจารย์เอนั่นเองนะคะ ที่จะมาพูดถึงเรื่องของแก๊สนั่นเอง ว่าการติดตั้งแก๊สดียังไงอะไรยังไงแล้วมีวิธีการที่ทำให้ขับ 1 ลิตรเนี่ยได้ถึง100กว่าโลเลย
ก็ต้องบอกว่าเป็นการเรียกว่าเป็นการทดสอบดีกว่านะซึ่งตัวผมเองนะครับเป็นคนไปทดสอบนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังแต่เพียงแต่ว่าต้องถามอาจารย์เอก่อนว่าการติดตั้งก๊าซเนี่ยปกติแล้วติดตั้งในเครื่องยนต์เบนซินเป็น
ค่ะ อืม อ๋อ
ครับ
เรื่องปกติอยู่แล้วแต่เครื่องยนต์ดีเซลเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าการติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลมันเป็นมายังไงแล้ว
ครับผม ฮะ
ได้แล้วใช่ไหมคะ
รู้สึกว่าใช่ติดตั้งมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ค่อยพัฒนาจนถึงปัจจุบันเล่าให้ฟังนิดหนึ่งช่วงแรกๆเป็นไงบ้างครับ
อืม
ช่วงแรกๆเนี่ยก็คือเวลาเราติดตั้งเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราจะต้องจ่ายแก๊สในช่วงความเร็วใดความเร็วหนึ่ง
ครับ
อาจจะ ช่วงความเร็วอยู่ประมาณสัก 80 100 หรือว่า
ครับ
120ได้แค่นั้นแต่ถ้าเกิดเราขับเข้าไปในเมืองปุ๊บหรือว่าช่วงเดินเบาเนี่ยเราจะไม่จ่ายแก๊สเพราะ
ครับ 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 อ๋อจะเป็น
อ๋อ
ฉะนั้นร
น้ำมัน
ถที่ติดตั้งระบบเชื้อเพลิงร่วมก็คือดีเซลบวก
ครับ
NGV แล้ววิ่งเข้าไปในเมืองหรือว่ารถติดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
โอกาสที่จะประหยัดไม่มีเลย เพราะฉะนั้น
ครับ
อ๋อ
ศูนย์ติดตั้งบางที่หรือหลายที่เวลาเขาทดสอบเนี่ยบอกว่าประหยัดได้เยอะๆจริงๆเนี่ย
ครับผม
นะครับ เขาจะไปทดสอบบนทางมอเตอร์เวย์หรือว่าทางยาว
อ๋อที่บอกว่าประหยัดจริงก็คือต้องวิ่งทางนิ่งๆยาวๆเลยนั่นคือสมัยก่อนนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าครับ
อืม
เพราะว่าใช้ทั้งดีเซลใช้ทั้งก๊าซร่วมกันยังไงก็กินทั้งสองอย่างถูกไหมครับพี่
กินทั้งคู่ครับ
อืม
แต่ทีนี้ว่ามีตัวใหม่ที่เพิ่งไปทดสอบมาเดี๋ยวให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงว่าเป็นยังไง
ก็คือ ECU ที่เราพัฒนาตัวล่าสุดเนี่ย
ครับ
การควบคุมการจ่ายก๊าซเนี่ยก็คือควบคุมเวลาการฉีดก๊าซเลย
ครับผม ครับผม
ECU เราเขียนโปรแกรมการควบคุมการฉีดเชื้อเพลิง
ครับ
รถทั้งคันเนี่ยก็คือ 100%เลยก็คือ
ครับ
ECU ของรถยนต์เนี่ยเดิมเนี่ยไม่ใช้เลย
เอาออกไปเลยเอาไว้ง่ายถ้าเป็นรถเบนซินก็เป็นกล่องแต่งอะนะ
อ่าฮะก็คือควบคุมระบบ
ครับ
น้ำมันแล้วก็ระบบน้ำมันบวกก๊าซใหม่เลย
ครับผมอันนี้คือ
อืม
ครับผม
การทดสอบที่ทำไปทำการทดสอบเราวิ่งไปที่จังหวัดชลบุรีนะครับวิ่งไปที่
ค่ะ
ครับผม
บางแสน
ฮะ
ผมเองครับเป็นคนขับครับเป็นการทดสอบพลังงานเชื้อเพลิงร่วมนะครับระหว่างดีเซลกับ NGV นะครับซึ่งเป็นการพัฒนาระหว่าง Smile Gas กับทางมหาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยใช่ไหมครับผม
ครับผม
อืม
ก็
ซึ่ง
คือเราพิสูจน์เลยว่า ถังเนี่ยเราใช้เท่าไหร่ก็คือพอเติมก๊าซเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเอามาวางเลยวางบนกิโลดิจิตอลเลย
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากใช้เสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
ครับ
ใช้ไปเท่าไหร่ปุ๊บเราก็วัดออกมาเลย
ครับผม
ครับผม
ก็คือผลที่ออกมานะครับในช่วงแรกก็คือว่าเราเติมก๊าซไปประมาณ20กว่าลิตรนะครับ20กว่ากิโล
ครับผม
เนี่ยเราเติมพอเราเติมก๊าซเข้าไปปั๊บเราก็เอาถังออกไปชั่งนะครับได้อยู่ที่ประมาณ123กิโลนะครับรวมตัวถังด้วยนะครับพอเราใส่เข้าไป
อ่า
พอเราชั่งน้ำหนักปั๊บเราก็กลับขึ้นมานี่ก็คือการชั่งน้ำหนักตอนแรกเลย 123.82 กิโลกรัมครับอันนี้คือรวมถังด้วยหลังจากนั้นเราก็ติดตั้งก๊าซเข้าไปนี่คือการทดสอบแบบเห็นจริงๆเลยไม่ใช่ว่า
ครับผม
เติมก๊าซเท่าไหร่อะไรไงคือชั่งให้เห็นเสร็จแล้วก็มีการ ต่อท่อน้ำมันจาก หลอดน้ำมันที่เราสร้างที่พี่สร้างขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ครับผม
โดยที่ไม่ใช้ถังเก่า
อ่า
อืม
ทำการทดสอบทั้งวิ่งในเมืองนะวิ่งบน เรียกได้ว่าบูรพาถนนบูรพาวิถี
คือการวิ่งหลากหลายรูปแบบใช่ไหมคะคือทั้งเร็วทั้งรถติดด้วย
ใช่ไม่ได้
และที่สำคัญคือวิ่งรถติดอยู่ประมาณ20นาที
ใช่
ติดแบบไม่ขยับเลย
อ๋อ
ใช่ก็คือมีทั้งรถติดก็คือง่ายใช้งานทุกรูปแบบ
<laughs> อ่าครับผม
ค่ะ
ทั้งรถติดทั้งวิ่งทางไกลแล้วก็วิ่งแบบถ้าพูดกันตรงๆก็คือผมกระทืบคันเร่งเต็มที่ครับคันนี้
ครับผม
<laughs>
มี104 105เป็นปกตินะครับการใช้งานปกติเราวิ่งไปที่ชลบุรีระยะทางไป100กิโลกับ100กิโล
อืม ค่ะ
ขากลับครับเจ้ากรรมครับ เกิดปัญหาครับเกิดปัญหาอย่างหนึ่งคือก๊าซหมด
เกิดอะไรขึ้นคะ
แต่น้ำมันไม่หมดก็คือเนี่ยก๊าซที่เติมเข้าไปในถังนะครับจากตอนแรกที่วัดได้123ใช่ไหมครับตอนนี้เหลือ108
อ๋อ
ครับผม
108 นี่คือถังอย่างเดียวถังเปล่าๆนะ
อืม
ครับ
ครับก๊าซหมดนะครับแต่น้ำมันใช้ไปเพียงแค่1ลิตรกับอีก200ซีซี
ครับผม
ระยะทางที่วิ่งได้อยู่ที่ประมาณ164กิโล
อ๋อ
164กิโลเมตร
อืม
ถ้าเฉลี่ยออกมาแล้ว1ลิตรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ136กิโลเมตรนะครับก็
ครับผม
อันนี้คือผลที่คำนวณออกมาใช้ก๊าซไป 14.9 กิโลกรัมนะครับน้ำมันที่ใช้ไปนะครับถ้าเทียบเป็นบาทต่อกิโลก็ 0.219 บาท ต่อกิโลก็เรียกว่า20สตางค์อ่ะ
ครับผม ประมาณนั้นฮะ
20 สตางค์ต่อกิโลถือว่าแบบโหถูกมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสรุปการใช้แก๊สก็อยู่ที่ประมาณ1บาท17สตางค์
ครับ
กิโลเมตรเอ้ย1บาท10สตางค์บาทต่อกิโลเมตร
ก็คือแก๊สก๊าซบวกน้ำมัน
อืม
ครับ
คือบาท17ตังค์
ครับ
ถ้าเฉลี่ยNGV เนี่ยเราจะใช้อยู่ที่ประมาณสักกิโลละ95ตังค์
ครับ
บวกดีเซลอีก20ประมาณ21ตังค์ก็ประมาณสักประมาณบาทนิดๆนะฮะก็คือประมาณไม่เกินบาท20ตังค์
ครับ ครับ ก็ถ้าคำนวณออกมาเลยก็คือผมเป็นคนขับแล้วผมเป็นคนจับเองวิ่งไปใช้น้ำมันไป 1.2 ลิตรนะครับ 1,200 ซีซีวิ่งได้ 164 กิโลเมตร
อือหือก็คือเรียกว่าคุ้ม
นี่คืออันนี้คือ 1.2 ลิตรนะถ้าเกิด 1 ลิตรคำนวณออกมาอยู่ประมาณ 136ก็
ครับผม
ค่ะ
เรียกว่าลิตรเดียวน้ำมันวิ่งได้ลิตรเดียว
อันนี้คือถือว่าประหยัดไปมากๆเลยอย่างนี้อยากจะให้อาจารย์เอแนะนำสักนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะเริ่มติดก๊าซอย่างเงี้ยควรมีวิธีการยังไงบ้างคะ
ใช่
จริงๆระบบแก๊สตัวใหม่เนี่ยเป็นระบบที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าถ้าดูจากผลการทดสอบเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเรารถไม่ติดเนี่ยวันนั้นอาจจะได้ถึงประมาณสัก150 160กิโลด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับแต่ถ้าระบบ DDF ตัวใหม่นะฮะก็คือผมแนะนำว่า ต้องดูระบบนิดนึงต้องถามเขาว่าในเมืองประหยัดไหมต้อง
ครับ ครับ
ค่ะ
วิ่งในเมืองประหยัดนะฮะต้องวิ่งทุก
ครับ
อืม
สภาวะในเมืองประหยัดความเร็วเท่าไหร่ก็ต้องประหยัดนะ
ครับ
อ่า
ครับพอความเร็วสูงก็ต้องประหยัดถ้าเกิดว่าการไปทดสอบแล้วประหยัดนะความเร็วใดความเร็วหนึ่งปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ
พอผลการหักลบกลบหนี้แล้วปุ๊บมันจะ
ค่ะ
มันก็เท่าเดิมมันก็จะเท่า
ประหยัดน้อย
อ
เดิมประหยัดนิดเดียวเอืงแ
อ่าฮะ ครับผม
มค่ะ
ต่นี่คือถ้าเกิดว่าสนใจนะครับอยากที่จะไปติดตั้งหรือว่าสอบถามนะครับเกี่ยวกับการติดตั้งก๊าซ
อืม
NGV ก็ดีหรือว่า LPG ก็ดีไปได้ที่ไหนครับพี่ไรนะ
ที่สมัยแก๊สออโต้ครับปัจจุบัน
ค่ะ
ครับผม
นี้ก็กรณีรถดีเซลเนี่ยเรารับปัจจุบันนะฮะรับรถเฉพาะที่เป็น Common Rail
อืม
นะครับเป็นตัววีโก้หรือว่าไททันอะไรประมาณนี้แล้วก็อีซูซุครับผม
ครับผม ครับผม ครับผมก็ถือว่าเป็นต้องเอาเป็นระบบ common rail เพราะว่ามีการฉีดจ่ายน้ำมันที่แม่นยำ
อ่าครับผม
นะครับอีกอย่างหนึ่งคือเราใช้กล่องควบคุมนะครับเป็นตัวควบคุมในการฉีดจ่ายทางก๊าซและก็น้ำมันด้วย
อ่า อันนี้มานำเข้าจากอเมริกา
ค่ะ
ครับผมก็เรียกได้ว่าแม่นยำแล้วก็เรียกได้ว่า
ครับผม ครับผม
ปลอดภัยด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เอมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับที่
ครับผม ครับ
ขอบคุณค่
เรียกว่า
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ะ
มาให้ความรู้นะครับแต่ว่าเวลาเราเหลือน้อยนะก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะเรียกได้ว่าสนใจอยากจะติดตั้งก็ไปติดตั้งแล้วก็ไปสอบถามพี่เอได้ที่ Smile Gas Auto นะครับถนนลาดปลาเค้านะครับแต่ว่ารายการของเรานะครับผมสามารถที่จะชมย้อนหลังได้นะครับทาง trucktv.net นะครับหรือว่าจะเปิดมาชมรีรันหรือว่าจะเปิดมาชมแบบสดๆทุกวันอังคารนะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเวลาดีๆแบบนี้
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของเรา3คนแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันอังคารหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นะครับผม วันนี้ สวัสดีครับ